ฬิกา
คลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาปิดตัวแจ้งเตือนให้เข้าศูนย์นะครับของ
สวัสดี
MG ก็จะเจอสัญลักษณ์เหลืองๆแบบนี้ โดยวิธีการนะครับผมให้เรามาที่พวงมาลัยนะครับ กดไปทางขวานะครับ ปุ่มทางขวา ก็จะเจอเมนูแบบนี้นะครับ ให้เลื่อนลงมาตรง next service โดยกดปุ่มลูกศรด้านล่างตรงพวงมาลัย เสร็จแล้วกดปุ่มโอเคครับ ก็จะเข้ามาตรงนี้ครับ distance จะเป็นศูนย์นะครับ ให้เรากดค้างไว้นะครับ กดปุ่มค้างไว้ กดปุ่มโอเคค้างไว้ ตัวเลขก็จะเพิ่มมาเป็น หมื่น นะครับ ตรงนี้เสร็จแล้วให้เรากดปุ่ม back นะครับ ตัวนี้จะเป็นการบอกว่าระบบจะนับจาก หมื่น นะครับ นับถอยหลังมาเรื่อยๆ จนใกล้จะถึงศูนย์ แล้วตัวรถก็จะแจ้งเตือนอีกทีหนึ่งให้เราเข้าศูนย์ เห็นไหมครับ ปุ่มเหลืองๆตรงนี้หายไปแล้ว เดี๋ยวลองจะลองดับเครื่องดูนะครับ แล้วสตาร์ทใหม่ว่าปุ่มเหลืองๆตัวนั้นจะหายไปหรือเปล่าเรียบร้อยครับ ปุ่มเหลืองๆตรงนั้นหายไปแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นวิธีการรีเซ็ตง่ายๆนะครับ ลองทำกันดูครับ